ประเทศไทยเนี่ยสำคัญที่สุดในสายตาอเมริกา แล้วเป็นหมากของอเมริกาในสงครามผสมผสานที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก Hybrid Warfare แต่ผมเรียกสงครามพันทาง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจคำว่าสงครามพันทางก่อน สงครามพันทางเป็นยุทธศาสตร์การทหาร เป็นการใช้การสงครามการเมือง ผสมร่วมกับการส่งสงครามอื่นๆ เช่น สงครามตามแบบปกติธรรมดา สงครามนอกแบบ และการทำสงครามไซเบอร์ สงคราม Facebook สงครามไซเบอร์เหมือนกับพวกก้าวไกล ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของพรรคก้าวไกลเนี่ยจ้างบริษัทฝรั่งมาออกแบบสงครามไซเบอร์นะเพื่อปั่นกระแสของพรรคก้าวไกลขึ้นมา นอกจากนั้นยังมีวิธีชักจูงจิตใจแบบอื่น ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า psychological warfare เช่นข่าวปลอมเอ่ยการทูตการเมืองการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทางสังคม การต่อสู้ทางกฎหมาย การแทรกแซงการเลือกตั้งต่างประเทศท่านผู้ชมครับเพื่อความเข้าใจตรงกัน อเมริกานั้นเข้าไปแทรกแซงการเลือกตั้งในยูเครน แล้วก็ล้มรัฐบาลที่โปรรัสเซียแล้วตั้งรัฐบาลที่โปรตัวเองเซเลนสกี้คือผลผลิตของการทำงานของอเมริกัน เรื่องนี้มีการยืนยันมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ Voice TV คุณธนาธรจึงรุ่งหรือคุณพิธาและลิ้มเจริญ หรือแม้กระทั่งสถานทูตอเมริกันท่านทูตโกเต็ก คนที่ยืนยันเรื่องนี้ก็คือนางวิกตอเรียนูแลนเป็น Under Secretary ของกระทรวงการต่างประเทศ เป็นสายเหี่ยวที่ต้องการจะล้มล้างรัสเซียออกไป การปฏิบัติการข่าวสาร IO มหาอำนาจในโลกอย่างอเมริกาจะทำสงครามพันทางหรือเรียกอย่างว่า Hybrid Warfare สงครามผสมผสานในการโฆษณาชวนเชื่อ บิดเบือนข้อมูลที่ซับซ้อน สร้างข่าวปลอมข่าวเท็จ fake news โน้มน้าวจูงใจต่อต้านรัฐบาลและสถาบัน สร้างความแตกแยกร่วมกับการใช้แรงกดดันทางการทูตและการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ สะท้อนถึงผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคอินเดียแปซิฟิกท่านผู้ชมครับจำคำพูดผมเอาไว้จำเอาไว้เลยว่าอเมริกาต้องการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ในประเทศไทย แน่นอนที่สุดนายโกเต็กทูตอเมริกาคนนี้ ประวัติการรับราชการของเขาเนี่ยเขาไปที่ไหนประเทศนั้นแม่งวุ่นวายชิบหายหมด เขาเป็นคนที่ก่อให้เกิดอาหรับสปริงขึ้นมาโดยฝีมือเขาในการวุ่นวายในการประท้วงในกลุ่มประเทศอาหรับในอิรักก็ฝีมือเขาอีก การที่อเมริกาส่งนายโกเต็กมาเนี่ยนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามพันทางแล้วท่านผู้ชม แล้วเขามีเครื่องมือที่พร้อมให้เขาใช้ได้แล้วก็คือพรรคก้าวไกลกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วกลุ่มบุคคลต่างๆที่อยู่พวกเขารวมทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัยนักวิชาการที่ขายชาติขายบ้านขายเมืองไอ้พวกนี้เนี่ยถ้าล้มสถาบันกษัตริย์ไม่ได้ก็จะทำทีว่าสถาบันกษัตริย์ดีต่อประเทศไทยแต่เผลอเมื่อไหร่ แม่งล้มได้แม่งล้มทันทีเป็นที่ทราบว่าอเมริกาใช้สงครามพันทางในการแทรกแซงภูมิภาคอินโดแปซิฟิกใช้กลวิธีต่างๆเพื่อบ่อนทำลายปิดล้อมวัตถุประสงค์มีอยู่เดียวก็คือปิดล้อมประเทศจีนกลยุทธ์บางอย่างที่อเมริกาใช้ยกตัวอย่างข้อพิพาทเกาะไต้หวันและทะเลจีนใต้อเมริกาพยายามเข้ามีส่วนร่วมในข้อพิพาทที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนและประเทศสมาชิกอาเซียนทั้งหลายมีการร่วมฝึกซ้อมรบทางทหารในภูมิภาคนี้ซึ่งจีนมองว่าเป็นการยั่วยุการฝึกเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการติดตั้งเรือบรรทุกเครื่องบินเรือรบเครื่องบินขับไล่มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงถึงแสนยานุภาพทางทหารอเมริกาในภูมิภาคนี้แรงกดดันทางการทูตอเมริกาสร้างแนวร่วมกับประเทศต่างๆในอินโดแปซิฟิกเพื่อท้าทายอำนาจอ้างสิทธิเหนือดินแดนของจีนในทะเลจีนใต้และเกาะไต้หวันรวมทั้งการสนับสนุนประเทศต่างๆเช่นฟิลิปปินส์และเวียดนามในข้อพิพาทกับจีนใช้อิทธิพลทางการทูตในทางพหุภาคีสำหรับยุทธวิธีการสร้างแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการทูตอเมริกาเป็นกลวิธีในทำการสงครามแบบผสมผสานกำหนดมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจพุ่งเป้าไปที่ประเทศบริษัทตัวบุคคลของจีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเกาะเทียมศูนย์ปฏิบัติการทางทหารในภูมิภาครวมทั้งเทคโนโลยีสารสนเทศอ้างเป็นภัยคุกคามความมั่นคงและผลประโยชน์ของอเมริกาเช่นอเมริกาบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรเมียนมาหลังการรัฐประหารในปี 2564 แต่ที่มีบทบาทในมิติสงครามข่าวสารก็คือนักรบปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารที่มีการโจมตีทางไซเบอร์เกี่ยวกับข้อพิพาททางดินแดนจีนอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อว่าอเมริกาเป็นผู้ปกป้องกฎหมายระหว่างประเทศเสรีภาพในการเดินเรือขณะเดียวกันก็ให้ทุนแก่ฝ่ายค้านทางการเมืองที่เป็นตัวแทนของแนวคิดอเมริกาโดยผ่านองค์กรเช่น NED หรือกองทุนแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย National Endowment for Democracy หรือที่ผมบอกไปให้ฟังแล้วว่าจริงๆแล้ว NED คือ CIA ภาคพลเมืองเป็นที่รู้กันดีว่าสำนักข่าวกรองกลางของอเมริกาหรือ CIA มักจะแทรกแซงการเมืองภายในประเทศที่ขัดผลประโยชน์อเมริกาและมีส่วนเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการลับและการเปลี่ยนแปลงระบบและการปกครองประเทศนั้นรวมทั้งใช้โมเดลการปฏิวัติสี Color Revolution ซึ่งเป็นการชุมนุมประท้วงที่เคลื่อนไหวทางการเมืองมักจะใช้สีเฉพาะเป็นสัญลักษณ์โดยมีเป้าหมายเพื่อโค่นล้มรัฐบาลมุ่งเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสำคัญในประเทศปลุกกระแสคนหนุ่มสาวออกมาชุมนุมประท้วงใหญ่ยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งมากขึ้นระหว่างตำรวจทหารกับประชาชนกระทั่งยกระดับความรุนแรงมากขึ้นไปสู่แนวโน้มการก่อการร้ายและสงครามการเมืองเช่นปี 2562 ถึง 63 ท่านผู้ชมจำได้ไหมการประท้วงจีนครั้งใหญ่ของคนหนุ่มคนสาวฮ่องกงเพื่อต่อต้านร่างพระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดนฮ่องกงในรัฐบาลของนางแครีแลมจนในที่สุดประเทศจีนได้นำกฎหมายความมั่นคงมาบังคับใช้จับกุมแกนนำข้อหาการโค่นล้มแบ่งแยกดินแดนก่อการร้ายและการแทรกแซงจากต่างประเทศเป็นความผิดอาญาทางร้ายแรงซึ่งเป็นจุดจบของนาย โจชัววองและแกนนำต่างๆที่เดินเข้าคุกกันหมดเมื่อปฏิบัติการในฮ่องกงไม่สำเร็จล้มเหลวเพราะทางรัฐบาลปักกิ่งกวาดล้างเอาจริงเอาจัง CIA หันมาดำเนินการแทรกซึมและแทรกแซงประเทศไทยท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเคยพูดท่านผู้ชมแล้วถ้าท่านผู้ชมที่เคยติดตามรายการผม FC ผมจริงๆจะจำได้ผมเคยพูดว่าอเมริกาล้มเหลวที่ฮ่องกงแล้วกำลังจะย้ายสมรภูมิจากฮ่องกงมาที่ประเทศไทย CIA และสถานทูตอเมริกาและเจ้าหน้าที่ของอเมริการวมทั้ง NED iLaw ทุกอย่างอยู่เบื้องหลังการขับเคลื่อนม็อบ3นิ้วที่ไม่เอาเจ้าไม่เอาม.112 ทำสไตล์เดียวกับฮ่องกงเลยยุยงส่งเสริมให้เด็กเล่นแรงก้าวร้าวอาฆาตมาตร้ายสถาบันใช้เด็กสร้างอำนาจต่อรองกับรัฐใช้มืออาชีพกระจายข่าวการชุมนุมประท้วงการโจมตีรัฐบาลในโลกไซเบอร์เบื้องหลังมีคนที่บงการอยู่วันที่ 22 ธันวาคม 2553 เว็บไซต์ประชาไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ NED เว็บไซต์ประชาไทยเคยเสนอข้อมูลข่าวจาก WikiLeaks รายงานลับของสถานทูตเปิดโปงบทบาทของสหรัฐในการทำรัฐประหารปี 2549 เป็นรายงานทางการทูตที่รั่วไหลออกมาผ่านทาง WikiLeaks เปิดโปงเห็นว่าอเมริการู้ล่วงหน้าแล้วว่าประเทศไทยจะเกิดการรัฐประหารโค่นล้มรัฐบาลทักษิณชินวัตรเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 โดยรายงานลับทางการทูตจากสถานทูตสหรัฐในกรุงเทพบันทึกการสนทนาระหว่างนายราฟบอยส์ทูตอเมริกากับพลเอกสนธิบุญยรัตกลินผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นหัวหน้ารัฐประหารสองคนพบกันเป็นส่วนตัวบอยส์เขียนว่างี้เมื่อกล่าวถึงปฏิกิริยาสหรัฐผมเตือนเขาถึงการสนทนาของเราในวันที่31สิงหาคมเมื่อผมบอกเขาว่าปฏิบัติการทหารใดๆย่อมส่งผลให้มีการระงับโครงการความช่วยเหลือในทันทีผมบอกเขาว่าเขาต้องคาดหมายไว้ว่าเราจะประกาศมาตรการแบบนี้ออกมาโดยเร็วเขาก็เข้าใจดีผมเสริมต่อว่าการฟื้นฟูความช่วยเหลือต่างๆจะเกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลได้รับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยที่เข้ามาดำรงตำแหน่งท่านผู้ชมครับหลังจากที่กองทหารและรถถังเคลื่อนเข้ายึดเมืองหลวงล้มรัฐบาลทักษิณในบ่ายวันที่ 19 กันยายน 2549 ปมรัฐประหารอันนี้นำไปสู่กระบวนการตอบโต้ด้วยการจัดตั้งนปก.และเครือข่ายมวลชนเสื้อแดงที่สนับสนุนทักษิณในปี 2550 เรามาดูกันสักนิดหนึ่งผมไม่ได้พูดมั่วๆและไม่มีหลักฐานผมไม่ได้จะบอกว่า CIA นั้นคือตัวการสร้างความวุ่นวายที่ใหญ่ที่สุดในโลกล้มรัฐบาลมาแล้วอย่างน้อย 50 ประเทศในโลก 4 พฤษภาคม 2566 มีบทความที่เขียนเรื่อง CIA once again confirms US title as the world's biggest source of chaos แปลเป็นไทยว่าอีกครั้งที่ CIA ได้รับการยืนยันว่าเป็นแหล่งสร้างความวุ่นวายที่ใหญ่ที่สุดในโลก รายงานผลการสอบสวนของศูนย์รับมือเหตุฉุกเฉินต้านไวรัสคอมพิวเตอร์แห่งชาติของจีนและบริษัทรักษาความปลอดภัย ทางไซเบอร์ 360 ได้เปิดเผยเห็นว่า CIA ได้ยุยงปลุกระดมให้เกิดการปฏิวัติสีทั่วโลกโดยการนำวิธีการทางเทคโนโลยีมาใช้ รวมทั้งเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองประเทศที่ขัดผลประโยชน์อเมริกาโดยใช้เครื่องมือนี้ชักจูงหนุ่มสาวเคลื่อนไหวนัดชุมนุมประท้วงผ่านมือถือลองนึกภาพดูว่าโลกจะสงบสุขได้ยังไงเมื่อเครื่องมือทันสมัยเช่นนี้อยู่ในมือ CIA ซึ่งวิธีโกหกโกงขโมยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอเมริกาเผยแพร่โมเดลการปฏิวัติสีผ่านทาง CIA ทั่วโลกวอชิงตันไม่ได้สนใจว่าทำให้เกิดความไม่สงบในสังคมมากน้อยเพียงใดและความเจ็บปวดที่ชาวบ้านและประเทศนั้นต้องจ่ายไปไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้เสียชีวิตจะเป็นแค่ตัวเลขสำหรับวอชิงตันไม่ต้องพูดถึงความเสียหายอื่นๆมันคือความหายนะและการทำลายล้างประเทศซีเรียการนองเลือดในสนามรบของยูเครนโศกนาฏกรรมของอีกหลายประเทศที่อเมริกากังวลก็คือว่าผู้ที่เขามีอำนาจจะต้องเป็นหุ่นเชิดที่เชื่อฟังคำสั่งอเมริกาเท่านั้น CIA เนี่ยมีการสร้างปัญหาใน 50 ประเทศในหลายทศวรรษที่ผ่านมาการปฏิวัติสีส้มในยูเครนก็ฝีมือ CIA การปฏิวัติดอกกุหลาบในจอร์เจียก็ฝีมือ CIA การปฏิวัติทิวลิปในคีร์กิสถานก็ CIA ที่สำคัญคือการขับเคลื่อนกระบวนการดอกทานตะวันที่เขาเรียกว่า Sunflower Movement ที่เกาะไต้หวันเพื่อต่อต้านสัตยาบันแก่ความตกลงการค้าระหว่างจีนกับไต้หวันเมื่อปี 2557 ท่านผู้ชมครับนี่เป็นส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งในการปฏิบัติการลับของ CIA CIA ใช้เป็นมือมืดใช้ทุกวิถีทางในการแทรกแซงดักฟังความลับประเทศอื่นไม่คำนึงถึงอำนาจอธิปไตยของประเทศอื่นเป็นอาชญากรรมที่ CIA ก่อขึ้นและท่านผู้ชมครับจีนเป็นเป้าหมายใหญ่ที่สุดของ CIA เชื่อผมหรือเปล่าล่ะขบวนการปั่นกระแสก้าวไกลนั้นเกิดขึ้นมาจากฝีมือการทำงานของ CIA ที่อยู่เบื้องหลังเผอิญโชคดีของ CIA และก้าวไกลก็คือว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยทำอะไรผิดเพราะไม่เคยมีอำนาจในขณะซึ่งพรรคสองลุงไม่ว่าจะเป็นลุงตู่ลุงป้อมบาดแผลเต็มตัวไปหมดมันก็เลยทำให้การเจริญเติบโตของปรัชญาพรรคก้าวไกลเตะตาแล้วโดนใจของคนที่ลงคะแนนเสียงพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมครับบางประเทศไม่กล้าพูดคำว่าไม่กล้าเซโนกับอเมริกายอมทนกับพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายบีบบังคับที่ผิดกฎหมายและบีบบังคับไร้จริยธรรมของอเมริกาบางประเทศถึงกับเป็น Stockholm Syndrome คือตัวเองเป็นเชลยหรือตัวประกันที่ถูกครอบงำจากคนร้ายเป็นระยะเวลายาวและเชลยเกิดมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจปกป้องคนร้ายหรือยอมเป็นพวกเดียวกันนี่คือลักษณะของอาจารย์ในมหาลัยหลายคนที่ออกมาปกป้องอเมริกาและอาจารย์มหาลัยพวกนี้ก็จะเอาความคิดผิดๆอันนี้สอนไป ร้ายที่สุดคือคณะรัฐศาสตร์จุฬาหรือธรรมศาสตร์ตัวการทั้งนั้นไอ้พวกอาจารย์ที่นับถือฝรั่งเป็นโคตรพ่อโคตรแม่มันนี่คือคนที่เปิดประตูให้ฝรั่งเข้ามาทำร้ายทำลายประเทศไทยก่อให้เกิดการนองเลือดให้ประเทศไทยกลายเป็นยูเครน2ท่านผู้ชมครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังกลุ่มประเทศ5ตา Five Eyes ผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วมีออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์อังกฤษและอเมริกาไอ้กลุ่มพวกนี้คือกลุ่มประเทศเดียวกันกับที่ตัวแทนพรรคการเมืองไทยหลายพรรคไปพบกันที่สถานทูตนิวซีแลนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ก่อนการเลือกตั้งเพียง 7 วัน ญี่ปุ่นที่เฮาเลียนอยากเป็นตาที่ 6 Six Eyes ทำหน้าที่เป็นผู้สวมรู้ร่วมคิด CIA ญี่ปุ่นนาโต้มีแผนเปิดสำนักงานประสานงานแห่งแรกของนาโต้ในอินโดแปซิฟิกนาโต้ของยุโรปมึงมาเสือกเหี้ยอะไรอยู่ในเอเชียแปซิฟิกก็เพราะว่ารับงานของอเมริกามาเพื่อขยายอิทธิพลนี้มามันเป็นความมากกว่าสัญลักษณ์การพยายามเผยแผ่อิทธิพลนาโต้ย้ายสมรภูมิจากยูเครนมาเอเชียท่านรู้ว่าเพราะอะไรยูเครนนั้นอเมริกาและตะวันตกแพ้แล้วแพ้รัสเซียแน่นอนละเชื่อผมสิอีกไม่นานเนี่ยยูเครนจะล่มสลายทั้งประเทศนายเซเลนสกี้จนวันนี้หนีออกจากยูเครนไปอยู่ที่เยอรมนียังไม่ยอมกลับยูเครนเพราะตัวเองส่งโดรนสังหารเพื่อไปสังหารนายวลาดิเมียร์ปูตินรัฐบาลรัสเซียถึงก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องสังหารนายเซเลนสกี้บ้างนายเซเลนสกี้ก็เลยหนีออกนอกประเทศไปเลยข้อเสนอการเปิดสำนักงานประสานงานนี้ยังอยู่ในการเจรจาตามรายงานของหนังสือพิมพ์นิกเกอิของญี่ปุ่นท่านผู้ชมรู้ป่ะญี่ปุ่นตอนนี้เปลี่ยนไปเกาหลีใต้ก็เปลี่ยนไปเพราะได้รัฐบาลขวาจัดนายคิชิดะและก็นายยุนประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นและประธานาธิบดีเกาหลีใต้ทะเลาะกันแต่ก่อนในเรื่องสงครามโลกที่สองที่ญี่ปุ่นมาครองเกาหลีใต้แต่วันนี้ภายใต้ร่มเงาของอเมริกาทั้งสองคนจูบปากกันอย่างแน่นแฟ้นจนกระทั่งพรรคฝ่ายค้านและประชาชนเกาหลีใต้ไม่พอใจประท้วงคะแนนนิยมของนายประธานาธิบดียูนั้นตกต่ำที่สุดตั้งแต่เป็นประธานาธิบดีมานายฟูมิโอคิชิดะและนายเยนสโตลเบนเบิร์กเลขาธิการนาโต้เดินทางมาเยือนกรุงโตเกียวต้นปี 2566 และท่านผู้ชมรู้แบบว่านาโต้อัญเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่นในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของนาโต้ในเดือนเมษายน 2566 นอกจากนี้นิเคอิเอเชียซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์เครื่องมือของทางตะวันตกยังอ้างกล่าวคำกล่าวจากที่ญี่ปุ่นและนาโต้ว่าสำนักงานนี้จะเปิดทางให้นาโต้ได้ปรึกษาหรือเป็นระยะระยะกับบรรดาพันธมิตรในภูมิภาคอย่างใครล่ะออสเตรเลียนิวซีแลนด์และเกาหลีใต้ด้วยท่านผู้ชมอย่าลืมว่านาโต้ภาษาอังกฤษมันสะกด NATO มันย่อมาจากคำว่า North Atlantic Treaty Organization หรือองค์กรสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นองค์กรที่ก่อตั้งอ้างอิงลักษณะภูมิศาสตร์คือมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ 74 ปีที่แล้วท่านผู้ชมครับ 2492 นาโต้ก่อตั้งโดยกลุ่มพันธมิตรด้านการทหารเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากสหภาพโซเวียตที่แผ่ขยายอำนาจไปในยุโรปช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองโดยเริ่มแรกมีสมาชิกก่อตั้ง 12 ประเทศคือเบลเยียมแคนาดาเดนมาร์กฝรั่งเศสไอซ์แลนด์อิตาลีลักเซมเบิร์กเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์โปรตุเกสสหราชอาณาจักรและสหรัฐแต่หลายสิบปีหลังมานี้เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายไปแล้วนาโต้ก็ยังไม่ยอมหยุดแผ่ขยายอิทธิพลทำผิดสัญญาที่ให้ไว้กับรัสเซียขยายจำนวนสมาชิกมาเรื่อยๆลุกลามจนล่าสุดกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่คือสงครามในยูเครนซึ่งอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งสหภาพโซเวียตและมีพรมแดนประชิดติดกับรัสเซียเอาประวัติศาสตร์เก่ามาเล่าให้ฟังก็ได้นิดหน่อยวิธีการที่จะใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือก็คือให้ CIA จากคำสั่งของนางวิกตอเรียนูนั่นปลัดกระทรวงการต่างประเทศให้ CIA อยู่เบื้องหลังในการล้มรัฐบาลโปรรัสเซียแล้วตั้งรัฐบาลโปรอเมริกาขึ้นมาอันนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนท่านผู้ชมไม่ต้องมาเถียงกันที่คุณอวยฝรั่งอวยอเมริกาคุณไม่ต้องมาเถียงผมหลักฐานชัดเจนทางยุโรปยอมรับกันนบรรดานักวิชาการที่เป็นอิสระยอมรับกันแล้วเคลื่อนไหวล่าสุดนาโต้จากมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือเสือกมายุ่งมาจุ้นมาเสือกอะไรกับทวีปเอเชียภูมิภาคอินโดแปซิฟิกก็ไม่ทราบด้วยการพยายามตั้งสำนักงานนาโต้ในญี่ปุ่นท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเคยพูดบอกว่าอเมริกานั้นใช้เกาหลีใต้ซึ่งประธานาธิบดีเป็นฝ่ายขวาจัดและนายคิชิดะซึ่งต้องการที่จะให้ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมหาอำนาจทางเอเชียอีกเป็นลูกน้องอเมริกาแล้วมาปกครองปกคลุมเอเชียด้วยอิทธิพลการค้าและอำนาจทางทหารหมดจากญี่ปุ่นหมดจากเกาหลีใต้แล้วก็เหลือไต้หวันซึ่งอเมริกาต้องการยุยงให้เกิดความแตกแยกระหว่างจีนให้หลายชาติเข้ามารวมรุมสกรัมจีนท่าจีนยึดไต้หวันคืนแต่อเมริกาตอนนี้กำลังกลัวกลัวอะไรเพราะว่าปีหน้าจะมีการเลือกตั้งที่ไต้หวันและโอกาสซึ่งนางกุ้ยช่ายหรือนางไช่อิงเหวินจะหลุดจากการเป็นประธานาธิบดีได้เพราะว่าประชาชนชาวไต้หวันเริ่มรู้สึกแล้วว่าตัวเองไม่ต้องการสงครามตัวเองต้องการการค้าขายต้องการสันติภาพและถ้าประธานาธิบดีคนใหม่ที่ขึ้นมาเป็นคนที่ต้องการสร้างสันติภาพและต้องการเข้าไปร่วมกับจีนการรวมประเทศจีนอย่างสงบก็จะเกิดขึ้นทันทีอเมริกาก็จะไม่มีเหตุอะไรเลยที่จะมาใช้ไต้หวันเป็นตัวการป่วนขัดขวางกลั่นแกล้งยุยงยั่วยุประเทศจีนอีกต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอเมริกาก็ต้องเคลื่อนตัวเองมาที่ไหนท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทายก็คือประเทศไทยไงเล่าปะโทเพราะอเมริกาในอาเซียนด้วยกันประเทศไทยฟิลิปปินส์ไม่ต้องเพราะฟิลิปปินส์นั้นมันถูกปกครองโดยอเมริกามานานแล้วนายมาโกสจูเนียร์ลูกชายของอดีตประธานาธิบดีมาโกสเผด็จการของฟิลิปปินส์ยกแผ่นดินฟิลิปปินส์ให้อเมริกาตั้งฐานทัพอยู่4ฐานทัพในฟิลิปปินส์แต่ก็กลัวก็เขินยังพูดออกมาได้ว่าฟิลิปปินส์จะไม่ยอมอเมริกาใช้ฐานทัพที่มาตั้งในฟิลิปปินส์นั้นมาประชันหน้ากับจีนไอเด็กยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมพูดจาเหมือนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เลยเป็นไปได้ยังไงท่านผู้ชมก็อเมริกามาตั้งฐานทัพ4แห่งแล้วถ้ามีการปะทะกันระหว่างจีนกับอเมริกาในพื้นภูมิภาคทะเลจีนตอนใต้ฟิลิปปินส์จะเป็นดินแดนกระสุนตกอย่างแน่นอนที่สุดมันก็เหลือกลุ่มประเทศอาเซียน ลาวยืนอยู่ข้างจีนเวียดนามเป็นกลางเพราะต้องการค้าขายอย่างเดียวในขณะเดียวกันเขมรเองก็ยืนอยู่ข้างจีนมาเลเซียไม่มีความหมายว่าเป็นประเทศมุสลิมสิงคโปร์ก็เล็กเกินไปเหลือประเทศไทยทำไมประเทศไทยถึงสำคัญเพราะประเทศไทยเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อไปทางพม่าทางตะวันตกที่จะไปยึดครองพม่าประเทศไทยเป็นจุดที่เมื่อลากเส้นไปแล้วผ่านเชียงใหม่ทำไมอเมริกาต้องเลือกเชียงใหม่เป็นที่ตั้งของกงสุลอเมริกากงสุลอะไรวะใช้เงินสร้างในหมื่นล้านไอ้หมื่นล้านนี่คือการขุดลงไปใต้ดินอย่างน้อย100-200 เมตรแล้วก็ฝังด้วยวัตถุอิเล็กทรอนิกส์สำหรับดักฟังประเทศจีนผมจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังสมัยก่อนที่จีนอเมริกายังไม่ปะทะกันแล้วจีนไม่ได้เป็นอันตรายต่ออเมริกาไม่ได้มาชิงตำแหน่งที่หนึ่งอเมริกายังล้าหลังอยู่อเมริกาไปตั้งสถานกงสุลที่เมืองเฉินตูรัฐเสฉวนเฉินตูนี่ติดทิเบตขึ้นไปออกไปก็เป็นซินเจียงปรากฏว่าอเมริกาใช้กงสุลที่เฉินตูเป็นแหล่งสืบราชการลับตรวจสอบข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นและออกนโยบายดักฟังโทรศัพท์ไปหมดทุกอย่างจีนก็รู้แต่จีนไม่รู้จะทำยังไงเพราะไปปิดสถานกงสุลไม่ได้จีนเป็นคนที่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศมากที่สุดแต่โชคดีที่ประธานาธิบดีทรัมป์มันบ้ามันกำลังทะเลาะกับจีนมันก็เลยสั่งปิดกงสุลจีนที่เมืองฮิวสตันรัฐเท็กซัสก็เลยเข้าทางจีนจีนก็เลยถือโอกาสตอบโต้ด้วยการปิดสถานกงสุลของอเมริกาที่เฉินตูก็เลยทำอเมริกาที่เคยมีตาข้างหนึ่งและแอบมองจีนอยู่และดักฟังโทรศัพท์กลายเป็นคนตาบอดหูหนวกไปเลยในที่สุดก็เลยยุทธศาสตร์ก็เลยต้องมาสร้างกงสุลที่เชียงใหม่ถ้าท่านผู้ชมดูแผนที่ดีๆท่านผู้ชมลากเส้นจากเชียงใหม่ขึ้นไปก็จะไปสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนั่นคือเสฉวนนั่นคือเฉินตูขึ้นไปอีกก็จะเป็นทิเบตขึ้นไปอีกก็เป็นซินเจียงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยก็เลยกลายเป็นดินโอกาสดินแดนกระสุนปืนตกถ้ามีการปะทะกันเกิดขึ้นจีนก็ไม่เอาไว้แน่นอนเชียงใหม่ก็เชียงใหม่เถอะเห็นยังท่านผู้ชมเพราะแล้วทุกวันนี้อเมริกาก็แอบส่งคนมาส่งอาวุธมาส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาสมัยก่อนส่งมาทางอู่ตะเภาตอนหลังนี่เข้ามาทางบังกลาเทศมาทางตะวันตกของพม่าเพื่อเอามาป้อนให้กับกลุ่มกบฏของพม่าที่นำโดยนายองซานซูจีและทีมของนายองซานซูจีส่งทหารเข้าไปฝึกอย่างที่ผมเคยเอารูปให้ดูแล้วแต่ไม่มีพื้นที่ปฏิบัติการต้องพึ่งบังกลาเทศต้องพึ่งทางโน้นนี้ก็เลยจะมาปักหมุดอยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่าถ้าอเมริกาต้องการมากที่สุดก็คือใช้ประเทศไทยเป็นที่ตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางพิสัยกลางที่ยิงได้ประมาณ 1,000-2,000 กิโลเมตรสามารถจะคุมประเทศจีนตอนใต้ได้หมดเลยเพราะทางตะวันออกของจีนปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เทียนจิงซันตงพวกนี้อเมริกาไปไม่ได้เลยเพราะว่าอาวุธขีปนาวุธจีนนั้นวางเรียงรายตามชายฝั่งทะเลตะวันออกของประเทศจีนก็เหลือทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเท่านั้นเองที่อเมริกาจะบุกเข้าไปได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดผมพูดเดี๋ยวนี้เลยประเทศไทยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในเอเชียแปซิฟิกไม่ใช่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เพราะญี่ปุ่นเกาหลีใต้ อยู่ในมือของอเมริกาอยู่แล้ว ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ถึงประกาศยินยอมให้อเมริกาตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้แต่ไม่มีประโยชน์เพราะญี่ปุ่นเกาหลีใต้นั้นไกลเกินไปจากจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเห็นว่าเมื่อผมมองภาพรวมทั้งหมดและรู้ว่าเหมือนจะอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนที่ผมพูดไว้ในรายการนี้2 สัปดาห์ที่ผ่านมาว่านักการเมืองฝ่ายเสรีนิยมของไทยปัจจุบันคนพวกนี้เป็นเอเย่นของอเมริกานำโดยอเมริกาและกลุ่ม EU ซึ่งคำให้สัมภาษณ์คุณพิธาเองก็ยอมรับเลยว่าคุณพิธาพูดเองว่าตัวเองเป็นศิษย์เก่าอเมริกาพูดคุยทำงานใกล้ชิดเอกอัครราชทูตอย่างราฟบอยส์มานานคุณธนาธรก็ไปอเมริกามีบริษัทล็อบบี้ให้คุณธนาธรเข้าไปเจอวุฒิสมาชิกอเมริกาก็คือพูดง่ายว่าก้าวไกลคนที่เป็นเจ้าของพรรคคนที่เป็นลูกน้องก็คือพรรคการเมืองสาขาย่อยของ CIA นั่นเองคุณพิธาครับผมจบอเมริกาเหมือนกันผมอยู่อเมริกานานนะคุณยังไม่นับว่าผมเป็นสื่อสารมวลชนอีก50 ปีอดีตผมเคยทำธุรกิจหลายอย่างในอเมริกาแต่ผมไม่เคยเป็นเอเย่นชาติตะวันตกหรือชาติอื่นๆในการเปิดทางให้ชาติพวกนี้เข้ามาแทรกแซงหรือครอบงำการเมืองหรือประเทศไทยแต่อย่างไรเห็นชัดหรือยังว่าสงครามผสมผสานสงครามพันทางที่เราเผชิญอยู่นั้นมีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงหมากกลจิ๊กซอว์ต่างๆที่เขาวางเอาไว้มีความลึกลับซับซ้อนถักทอผสานรวมกันไว้อย่างแยกกันไม่ออกโดยหมากหรือจิ๊กซอว์ทางการเมืองที่เผยโชว์มาชัดเจนคือการเลือกตั้งครั้งนี้ปี 2066 ก็คือคุณพิธาพรรคก้าวไกลรับมรดกตกทอดจากธนาธรแบบโคลนนิ่งกันมาแต่ต้นแบบยังถูกควบคุมโดยมหาอำนาจเจ้าจักรวรรดินิยมอย่างอเมริกาซึ่งกระทำทุกวิถีทางสงครามทุกรูปแบบเพื่อจะแทรกแซงการปกครองทางเศรษฐกิจธุรกิจผลประโยชน์ทางการจัดระเบียบสังคมเรื่อยๆไปจนกระทั่งถึงการจัดการควบคุมสถาบันต่างๆโดยเฉพาะสถาบันหลักของชาติคือสถาบันกษัตริย์ของไทยให้อยู่ในกำมือเขาให้ได้ถ้าควบคุมแก้ไขให้อยู่ในนั้นไม่ได้ก็ล้มล้างไปเลยท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นความคิดเชิงยุทธศาสตร์ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวข้อสรุปสุดท้ายผมได้คือพวกเราอาจจะเปรียบได้ว่าเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่ก้าวหน้าผมอนุรักษ์นิยมครับแต่เป็นฝ่ายก้าวหน้าคือกลุ่มที่ยังเห็นคุณค่าเชื่อมั่นในรากฐานทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมอยู่แต่ผมยอมรับพลวัตการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่เข้ามาการพลิกขั้วของโลกในทุกมิติเพื่อผลักดันประเทศไทยอยู่กับร่องรอยสามารถทำให้ประเทศชาติก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงยั่งยืนทำให้ประชาชนชาวไทยใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขสามารถปกป้องประเทศชาติประชาชนและสถาบันพระมหากษัตริย์ให้อยู่รอดปลอดภัยได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วถ้าท่านเห็นด้วยกับผมว่าประชาธิปไตย4วินาทีคือการเลือกตั้งเลือกผู้แทน4ปีครั้งเข้าในสภาเพื่อปู้ยี่ปูยำประเทศไทยไม่ใช่ทางออกเราต้องสร้างกระแสผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงจากสายอนุรักษ์นิยมที่ก้าวหน้าให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ไม่ใช่อนุรักษ์นิยมในอดีตที่เป็นอยู่ทางนี้ในขณะนี้ท่านผู้ชมครับผมคือฝ่ายอนุรักษ์นิยมแต่เป็นหัวก้าวหน้าที่ยังคงต้องการรักษาระเบียบแบบแผนประเพณี ที่สมควรจะรักษาไว้และผมเป็นอนุรักษ์นิยมก้าวหน้าที่เอาพระมหากษัตริย์และผมจะต่อสู้ทุกรูปแบบทุกมิติต่อกลุ่มคนที่ต้องการล้มล้างสามกษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าจะเป็นอเมริกาบิดาของคนหลายคนและอาจารย์หลายคนนักการเมืองหลายคนที่อ้างว่าตัวหัวก้าวหน้าที่อยู่เบื้องหลังคนพวกนี้